พอดีวันเนี้ยสตีเว่นตัวเนี้ยก็มีการเอาไปซ่อมมาดูครับดูใกล้ ตัวเนี้ยเห็นมันหักนะครับไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้นะครับ บริเวณเนี้ยจะดูนะจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยเห็นเข็มโผล่มาตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย
อ๋อเห็นครับ
นะครับมันหักทีนี้ก็ ไปเข้าซ่อมมานะครับ ไปเข้าซ่อมมาแล้วก็ มันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ มันจะวางอยู่ข้างผมพยายามจะให้ดูวันนี้ก็เลยจะมาลองนะครับ ก็เนี่ยมันจะหักนี่รอยหักเห็นไหม มันจะวางอยู่ด้านในนี่แล้วมีสปริงก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองว่าการยิงจะเหมือนเดิมไหมลูกอันนี้เป็นลูก60นะครับ พอดีช่วงไปส่งไปซ่อมเนี่ย ตรงนี้มันใช้กาวก็เลยยังไม่มีกาวก็ใช้ยางรองและถุงหุ้มไว้ก่อนจริงๆเพิ่งออกจากร้านซ่อมมาเลยสดๆเลยครับพอดีเขาเข็มหักนะครับก็จะลองนะครับ ผมจะลอง เป้าเหล็กดีกว่านะครับให้เอาเป้าคนดีกว่าโอเคนะ
โอ้โหเสียงรุนแรงมาก
ความรู้ของการเลย ไปดูครับผม
ลำกล้องสั้นลงมันทำให้ดังขึ้นไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ดังนะ
ระยะประมาณ 15-16 เมตร โอ้โห เนี่ยครับไม่รู้กล้องจะเห็นป่ะราคาขึ้นเลยนะครับ
กระจายเต็มตัว
แล้วผมหยิบไปทางแสง เห็นไหมครับ 16 เมตรกับลูก 60ราคาขึ้นเลยนะครับ
เห็นครับ บานเต็มตัว
แกะไม่ไหวเลยอะ
ต้องประมูลเลยนะครับโอเคครับพอดีทนายก๊อฟเพิ่งออกเสร็จงานจากศาลมานะครับก็จะให้ดูว่าที่ไปซ่อมมาเนี่ย
ใช่
เข็มเขาตีดีไหมเดี๋ยวผมดูให้ ก็ลึกนะครับแต่กล้องมันโฟกัสไม่ได้ผมดูนิดนึง ก็ลึกนะครับ
นี่นะครับ
ครับเป้าที่ศาล
ขวาสุดนะสามเหรอ
ครับครับ เดี๋ยวนะโอเคครับ เดี๋ยวนะครับผมจะหามุมให้ทนายก๊อฟสวยๆแกไปอาศัยเสาครับ แก ไปดูครับไปดูครับเปิดหางปลาครับบิดหางปลา โอเคไหนดูตอนตีโหฟันขึ้นเลยครับ
รู้เรื่องเลย
ก็ใช้ได้นะครับ ร้านพี่ยอดครับทำให้ครับผมเอาไปดูครับ
ใช้ได้นะครับไม่เจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บครับ
ทนายก็ยิงกินสูงหน่อยแต่ว่า
ใช่ผมลองยิงกินสูงมาหน่อย
หันทางนี้ครับจะได้เห็นแสง นะครับ ผมจะเข้าใกล้หน่อย ก็รูเยอะแต่ว่าเต็มตัวนะครับบานดีนะครับก็ไว้ใจได้นะครับโอเคครับลองสตีเว่นครับเพิ่งออกจากอู่ซ่อมมาใหม่ๆนะครับเข็มหักนะครับ ของเก่าไปไหนซากมันโอเคเข้าเลยครับน้องๆง้างนกก่อนครับมืออย่าเพิ่งเข้าไกลครับ โอเคครับเป็นเป้าริมก็ได้ครับ
เออน้องถูกแล้ว
ครับผมอัดให้แน่นกับหัวไหล่นะครับ บรรลุโสดาบันไหม
เดี๋ยวมีแรงเตะถอยหลังเลย
เขาเป็นอะไรเขายิงแต่เขาร้องหืองั้นไปดูบิดหางปลาครับบิดหางปลาออกโอเค
กระเด็น
ควันออกไหมโอ้โหควันออกเลยครับโอเคงั้นไปดู ครับผม แค่นั้นนะครับถือไปแค่นั้นครับ น้องนนท์ไปดูผลงานครับระยะประมาณ
17 เมตร
16-17 เมตร แต่ว่าเขาเป็นการยิงครั้งแรกนะครับเพราะว่าเขายิงปืนสั้น
ใช้ได้ครั้งแรก
ครั้งแรกก็พอๆกับทนายก๊อฟอะครับ
<laughs> ใช่เล็งสูงไป
เข้าหัว
ครับ โอเค ก็ได้นะครับ ได้เห็นไหมไม่เห็นก็ยกมาก็ยกมาสวนแสงหน่อย
ได้
อ๋อติดนู่นใช่ไหมพอดีกลัว FC ไม่เห็น ก็จะให้ดูนะครับมายก กับเพื่อนนะ ครับเดี๋ยวผมไม่ถ่ายใกล้ ยกสูงหน่อยมันเห็นยาก โอเคจะเห็นเป็นรูระยิบระยิบอยู่ครับก็พอดีน้องยิงครั้งแรกก็จะกินช่วงท่อนบน
ครั้งแรกใช้ได้
การบานเรียบร้อยดีครับเต็มเป้าครับผม
ติดยัง
น้องเบลจะลองกับ ลูก60นะครับโอเคครับ จะเอาไหนเป้าขวดนะ โอเคง้างนกครับ ผมจะถ่ายน้องเบลนะครับ ระยะประมาณ10กว่าเมตรเพราะตอนนี้เข้ามายืนด้านใน โอเคขัดใจเปิดครับแล้วใส่ใหม่เลยครับอย่างนี้ขัดใจครับโอเคครับ กลางถนนควันขึ้นครับโอเคเอาใหม่ครับ ใหม่ครับ ขวดครับเล็งตรงกลางขวดเลยครับ
ออกซ้ายนะ
ไม่แน่ใจคุณเล็งไงงั้นคุณต้องไปเล็งเป้าแล้วแหละโอเคให้อีกเม็ดหนึ่ง
ไหนล็อกเป้าคนบ้าง
ควันขึ้น เป้านู่นเลยเป้าที่สี่
จะได้ดู
เมื่อกี้เล็งอะไรขวดน้ำวะ
ครับฝั่งซ้ายที่สี่
เดี๋ยวกี้ขวดดำ
ยิงไม่โดนขัดใจมากเลยต้องให้ทนายก๊อฟมาแก้มือเนี่ย
ได้ แก้มือให้ดู
โอเคงั้นขอไปดูครับเดินเลยครับเดินเลยครับ เดินเลยครับ โอเคน้องก็จะบอกว่าให้ยิงขวดสองทีไม่โดน เต็มตัวนะครับ
เอ้ยนี่เต็มตัว
แล้วก็เล็งตรงนะ
ตะกี้
ก็งงนะ
ถือว่าเข้ากลางเป๊ะเลยอันนี้เลนกลางนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปกลางนะ
ใช้ได้อันเนี้ยเข้าเต็มตัวเลย
ก็เห็นนะ เดี๋ยวผมจะสาดให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันดูยากนี่เต็มนะครับ
เต็มตัวเลย
เต็มนะครับเต็มนะครับโอเคยิงข้าเป้ายิงข้าเป้าเต็มตัวนะครับแต่เรายิงเป้าขวดไม่โดนเราก็นึกว่าน้องหาวิถีไม่เจอแต่ตรงกลางเลยนะครับ โอเคครับครับขอบคุณครับประมาณ10กว่าเมตรเพราะตอนนี้เข้ามายืนด้านใน
เสียง
ขัดใจเปิดครับแล้วใส่ใหม่เลยครับอย่างนี้ขัดใจครับโอเคครับ ตอนกลางถนนควันขึ้นครับ ใหม่ครับ ขวดครับเล็งตรงกลางขวดเลยครับ ไม่แน่ใจ คุณเล็งไงงั้นคุณต้องไปเล็งเป้าแล้วแหละโอเคให้อีกนิดนึง
<laughs> ไหนล็อกเป้าคนบ้าง
ควันขึ้น เป้านู่นแหละเป้าที่สี่
จะได้ดูกลุ่ม
เมื่อกี้เล็งอะไร
ครับฝั่ง
กระสุน
ขวดน้ำวะ
ซ้ายที่สี่
ตะกี้ขวดดำมั้ง
ยิงไม่โดนขัดใจมากเลยต้องให้ทนายก๊อฟมาแก้มือเนี่ย
ยิงไม่เข้าอ่ะ
ใช่ ผมแก้มือให้ดู
นายก๊อฟก็สงสัยว่าน้องเบลยิงไม่โดนก็โมโหแต่จริงๆเขายิงเป้าตรงเป๊ะเลยนะครับอันนี้เขาผู้เชี่ยวชาญครับเพราะเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญปืนโบราณครับแต่หน้าเขา
สายลูกซอง
มันไม่เข้ากันหน้าเลย เอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยชี้คนนึง
เรียบร้อยครับ สังหารเป็นหนึ่งขวด
ครับผม โอเค ก็เราทดลองเข็มครับเพราะว่าเข็มเพิ่งทำมาครับ มันหักมันตามอายุมันครับ โอเคนะครับ โอ้โหฝีมือ เปิดลำกล้องครับ
สังหารสังหาร
ขอดูไอจอกตีครับ ก็ดีนะครับก็ลึกร้านพี่ยอดก็ทำให้เรียบร้อยดี พี่ยอดไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ทิ้ง ความสามารถแล้วก็ชื่อเสียงไว้ก็คิดถึงพี่ยอดนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เข้ากันหน้าเลย นี่ถ้าอย่างนี้
เรียบร้อย
ก็เราทดลองเข็มครับเพราะว่าเข็มเพิ่งทำมาครับ มันหักมันตามอายุมันครับ โอเค แล้วก็น้องนนท์จะลองยิงขวดที่นอนอยู่2ใบนะครับโอเคครับใส่ลูกบรรจุครับด้วยลูก60ครับระยะประมาณ เหลือประมาณสัก12-13 เมตรเองเพราะว่าเราเดินเข้ายืนข้างในนะครับแล้วเป้าก็ถอยหลังมานะครับ โอเคครับ เอาอย่างนี้ก็ต้องมีเดินถอยหลังครับถอยหลังแสดงว่ามาขอกระสุนเพิ่ม <laughs> เขาบอกว่าไม่โอ้ควันขึ้นเลย
ตัวไปข้างหน้าแล้วเราจะไม่กระเด็น
สูงไปหน่อยนนท์เมื่อกี้ ผมเล็ง
เล็งที่ขวดที่ติดกับดินต่ำนิดนึงเล็งจุดตำแหน่งที่เชื่อมต่อกับดินนะครับ อ๋อสูงครับสูงครับโอเคครับ60ครับระยะประมาณ เหลือประมาณสัก12-13 เมตรเองเพราะว่าเราเดินเข้ายืนข้างในนะครับแล้วเป้าก็ถอยหลังมานะครับ โอเคครับ อ๋อสูงครับสูงครับโอเคครับ ขัดใจดิไปยิงไม่เข้าเนี่ยมนุษย์จะเป็นโลกเดียวกันโอเคครับ อันนี้ปิดเข้าไปครับแล้วก็ง้างนกนะครับยิงตรงขวด2อันที่นอนนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ
โอ้โหแน่นอนจริง
ขอมาอีกทีพี่
สะใจเขาขออีกทีแหมผมก็
จัดให้
จัดให้ครับจัดให้ <laughs> หัวควันขึ้นเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมือซ้ายมั้งครับ เป็นขวดด้วยนะครับ โอเคครับ
อืม
ม
ๆแน่นอนั
น ยิงแล้วมันคิดถึงอดีตเลยครับนะครับ ผมโชว์นิดนึงพอดีคู่เนี้ยในเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยก่อนจะมีสั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ปืนคู่นี้จะเป็นปืนคู่บ้านคนไทยเลยนะครับเดี๋ยวผมวางตรงนี้ก่อนเห็นชัด นะครับจะเป็นปืนสั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะครับก็คือถ้า อำเภอเขาอนุญาตก็อนุญาตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างเงี้ยมันคู่กันนะครับมันอยู่ยุคเดียวกันถอยหลังประเทศไทยสัก40 ปีถอยมาเลยเนี่ยจะเป็นพวกนี้ครับโอเคครับเยี่ยมครับ
โอ้โหแน่นอนเห็นครับผม
ผมลองเร็วเฉย หนึ่ง
สักเม็ดไหม
ใช่ผมลองเร็วไงผมลองแบบไม่เล็งนะ
เข้าใจแล้ว feeling
ใช่นี่แค่ยกแต่ว่าเล็งดีกว่าเพราะอย่างนั้นมัน ไม่มันโอเคไหมครับ
โอ้โหแน่นอน
แต่ว่าต้องยอมรับนะ ต้องมีบ้าง
มีบ้าง
จะไม่ให้มีเลยไม่ใช่แบบออโต้
แต่ดีขึ้นกว่าเหล็กเยอะ
ครับถ้าปืนออโต้มันก็จะแรงมันหายจากการบริหารกลไกหรือว่าถ้าสไลด์ก็จะหายไปจากการชาร์จแต่เนี่ยมาเต็มๆครับทั้งยวงครับแต่ก็เหมาะกับพวกที่ อยากจะ burn นะครับมายิงแล้วสบายใจขอบคุณครับ ทนายก๊อฟจะโชว์ครับจะโชว์ step ว่ายิงมือเดียว
โยนลูกให้สักเม็ดสิพวก
สองเลยก็ได้สองเลยก็ได้ครับ
โอเค
ทนายก๊อฟก็จะมาลองครับว่า จะยิงมือเดียวได้ไหมแต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
สถานการณ์ บางทีก็ฉุกเฉิน
ครับเป็นฉุกเฉินแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนิดนึง โอเคครับ ผมจะดูครับทนายก๊อฟยิงมือเดียวนะครับ เอาละครับ จะได้ลองครับว่า จะยิงมือเดียวได้ไหมแต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
สถานการณ์ บางทีก็ฉุกเฉิน
ครับเป็นฉุกเฉินแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนิดนึง โอเคครับ ผมจะดูครับทนายก๊อฟยิงมือเดียวนะครับ เอาละครับ double ไปเลย ขอดูมือเดียวทีได้ไหมครับนะครับ โอเค เอาละครับมือเดียวครับ แข็งใช่ไหมครับ
แข็งครับแต่ว่า กรณีซ้ายบาดเจ็บ
โอเคโอ้โห
จำเป็นแล้วก็ยันได้
ครับ ระวังไข่นะครับสงสารไข่ ขอดูมือเดียวทีได้ไหมครับ
ได้ครับ
อยู่หลังอยู่หลังสวัสดี
ตะกี้เข้าบ้างไหมมือเดียว
ครับ
ตะกี้ถ้ามือเดียวซ้ายอะสบาย
FC ก็ดูกันไม่ทันว่าทนายก๊อฟทำอะไรนะครับ โอเค เอาละครับมือเดียวครับ แข็งใช่ไหมครับ
แข็งครับแต่ว่า
โอเคครับ
กรณีซ้ายบาดเจ็บ
โอเคโอ้โห
จำเป็นแล้วก็ยันได้
ครับครับ ระวังไข่นะครับสงสารไข่ เห็นไหมครับยิงได้นะใครบอก
นิ่งเลย
ลูกซองหักลำยิงมือเดียวไม่ได้
นิ่งเลยครับ
นี่นะแต่ได้ยินเสียงเป้งเนี่ยคือมีแรงสะท้อน โอ้ควันขึ้นนะครับ
โอ้โหควันขึ้น
พอได้นะครับ
ได้ครับยังไว้ใจได้อยู่
เวลาถ้าเกิดติดขัดก็ยันตู้เย็นยันใดก็ได้นะครับเด็กเล็กหรืออะไรเนี่ยยิงลูกซองมันจะกลัวไงว่ามันถีบแรงเพราะลูกซองเป็นลูกซองหักลำเนี่ยแรงสะท้อนมันกลับมาที่เจ้าของหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ใช้หาอะไรยันที่
หาแล้วยันไว้
ยันบริเวณนี้นะครับที่ทนายก๊อฟไม่ได้เล่นกลนะครับนี่ครับก็เขาก็ยันตรงนี้มานะครับครับประมาณนี้ครับ
นุ่มเลย
โอเคครับขอบคุณครับ